เห็น สวัสดีจ้าพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พามาเที่ยวป่าย่างหาดูกระเทียมเด้อจ้ะ งามบ่จ้ะ งามเนาะ หลายเนาะ พาย่างเบิ่งเด้อจ้า ย่างเบิ่งไปเรื่อยจ้ะ จิตสัมผัส <laughs> จิตสัมผัสกระเทียม <laughs> พาย่างเบิ่งจ้ะ พาย่างเบิ่ง มาจ้ะ พาย่างเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยเห็น นี่ล่ะจ้ะ หน้าตากระเทียมมันเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ล่ะจ้า นี่จ้ะ เบิ่งเลยจ้า นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่ หน้าตาแบบนี้ล่ะจ้ะ นี่ พาเบิ่งพาเก็บจ้ะ หลายแฮงเด้อจ้ะ อันนี้เขาเอิ้นกระเทียมป่าเด้อจ้ะ เบิ่งเลยจ้า นี่ เบิ่งไว้เลยจ้ะ งามเนาะ เนี่ยจ้ะ นี่ เห็นบ่จ้า งามบ่จ้า นี่จ้า โอ้ย สะออนเนาะ พี่น้อง เห็นบ่จ้า เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งหน้าตาไว้เด้อจ้า แบบนี้ล่ะจ้ะ หน้าตากระเทียมจ้า นี่ เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้า นี่ เอิ้นต้นกระเทียมจ้า กระเทียมป่าจ้า กระเทียมป่า นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ เห็นเนาะ นี่จ้ะ พามาเบิ่งมาเก็บจ้า นี่ เห็นบ่จ้ะ คนใดที่บ่เคยเห็นก็เบิ่งเด้อจ้า อันนี้เขาเอิ้นกระเทียมป่าละจ้า